รอบรู้เรื่องไม้ไปกับธนาวูดส์ รู้หรือไม่ครับว่าในปัจจุบันไม้อัดเคลือบฟิล์มดำได้รับความนิยมมาใช้ในวงการก่อสร้างกันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นการนำมาทำแบบพื้นคอนกรีต ผนัง ท้องคาน และขึ้นแบบคอนกรีตทุกประเภท ด้วยคุณสมบัติพิเศษที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายครั้งทำให้แต่ละโครงการสามารถประหยัดต้นทุนและเวลาในการซื้อไม้อัดใหม่ทีละหลาย ๆ รอบ แล้วทำไมไม้อัดเคลือบฟิล์มดำถึงสามารถนำมาใช้ใหม่ได้หลายรอบ แตกต่างจากไม้อัดธรรมดาน่ะหรือครับ อันนี้ก็มาจากกระบวนการผลิตที่พิเศษยิ่งขึ้นด้วยการอัดประสาน โดยใช้กาวกันน้ำชนิดพิเศษ รวมถึงการเคลือบเนื้อไม้ด้วยฟิล์ม ซึ่งสิ่งนี้เองทำให้ไม้อัดเคลือบฟิล์มดำสามารถทนทานต่อการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น แต่ก็ใช่ว่าไม้อัดเคลือบฟิล์มดำแต่ละยี่ห้อที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดจะมีความทนทานเท่ากันนะครับ อันนี้ดร.วูดขอแนะนำว่าถ้าเป็นโครงการก่อสร้างอาคารสูงหลายสิบชั้น ควรเลือกใช้ไม้อัดเคลือบฟิล์มดำธนาวูดที่ผลิตจากไม้เนื้อแข็ง 100% ใช้กาวและฟิล์มฟีโนลิก ซึ่งเป็นกาวกันน้ำแท้ 100% ทำให้มีความคงทน สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้สูงสุดถึง 24 ครั้ง หากเป็นโครงการที่มีขนาดรองลงมา อันนี้ขอแนะนำให้เลือกใช้เป็น Panda Plywood ซึ่งมีความคงทนรองลงมา แต่ก็ยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้สูงสุดถึง 16 ครั้ง สินค้าตัวนี้จึงได้รับความนิยมมาก เพราะใช้ฟิล์มกาวฟีโนลิก 100% และเป็นไม้เนื้อแข็ง 80% จึงทนทาน และหากเป็นโครงการขนาดเล็กที่มีการก่อสร้างอาคารสูงไม่ถึง 10 ชั้น อันนี้ขอแนะนำให้เลือกใช้ไม้อัดเคลือบฟิล์มดำ Hippo ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้สูงสุดถึง 8 ครั้ง เพราะใช้ฟิล์มและกาวเมลามีน 100% นี่คือจุดเด่นที่ต่างกับยี่ห้ออื่นๆ ที่มีส่วนผสมไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม้อัดเคลือบฟิล์มดำทั้ง 3 ยี่ห้อ ที่ดร.วูดแนะนำไปนั้น ได้ผลิตจากโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล ทั้ง ISO 9001 2008 Standard EN 13986 2004 ทำให้หมดกังวลในเรื่องของคุณภาพของไม้อัดเคลือบฟิล์มดำไปได้เลยครับ และการจะใช้ไม้อัดเคลือบฟิล์มดำให้ได้คุณภาพสูงสุดนั้น ยังจำเป็นต้องคำนึงถึงความถูกต้องในการใช้งานอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไม่โยน ไม่ตอก ไม่งัด หรือทำอะไรที่จะก่อให้เกิดการชำรุดของเนื้อฟิล์มและไม้ การทำความสะอาดผิวฟิล์มก่อนนำมาใช้งาน ด้วยการทาน้ำยาธนาโฟมออยล์ก่อนการใช้งานทุกครั้ง รวมถึงการเก็บรักษาที่ควรเก็บในพื้นที่ที่ร่มและแห้ง เพียงเท่านี้แหละครับ ก็จะทำให้ไม้อัดเคลือบฟิล์มดำของเราสามารถใช้งานได้รอบสูงสุด แล้วอย่าลืมนะครับ เลือกไม้อัดเคลือบฟิล์มดำคุณภาพแกร่ง ทน คุ้ม ต้องไม้อัดเคลือบฟิล์มดำธนาวูดส์